สวัสดีครับวันนี้ทีมงานแทงปวดแทงปวดมากับ
อุ้ยพี่ดู เอาดิ
นี่นะครับมากับน้องเกม มากับน้องจุนนะครับครับสวัสดีครับไปครับเดี๋ยวไปลุยครับ
อยู่ติดตัวพี่ อยู่ที่ตัว
ใหญ่อะ
พี่
ฮะ
มาค่ะพี่มาโคตรลึกเลย ไม่เห็นใต้น้ำดำๆเฉยเลย
เอาดิ
เมื่อกี้เจอไหมเนี่ย ปลานิลตัวใหญ่ด้วยมาใต้น้ำลึกจ้ะ ถวาย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
สวาย เอ้ยอุ้ยโดนหรือเปล่าไม่โดน
ปลาอะไรอ่ะ
สวาย โอ้โหเรียบร้อย
น่าโดนจัดเกมอ่ะ
ไม่มีอะไร
เป็นกดเลย
ปลาไม่มีปลายิงไงยิงปลาหวายแล้ว
<laughs> สวาย
น่าโดนจัดอะพี่
แล้วไม่ดูสะพานนู้นอ่ะ
ล่ออากายอยู่ฮะ
สะพานนู้นอ่ะ
ไม่มีตัว
ปลานิลมี ไม่เคยเห็นมันมี
มัน มีอยู่อ่ะ
เห็นมีคนมายิงเห็นได้ตัวสองตัว
พี่ไปยืนสักพักแล้วนะไม่มีพี่
น่าโดนจัดนะตัวเมื่อกี้
เลยมายืนนี่
อ๋อ
เพราะมันขึ้นหันมันนี่เลย
เมื่อกี้เห็นปลากายมันขึ้นอยู่สามตัว
ตัวที่ขึ้นปากกาใช่ป่ะ ฮะตัวที่ขึ้นแรกปากกาใช่ป่ะไอชุดแรกอันนี้เฝ้าปากกาปากกาใหญ่อยู่
แต่เมื่อกี้สวาย
นี่สามตัวมีตัวเล็กสองตัวใหญ่หนึ่ง
สวายสองโลได้นะ
ไม่ไหว สามโลได้อยู่พี่
มันขึ้นแบบ
ไม่น่าพลาด
อย่างเงี้ย
ไปไปเดี๋ยวก็มีขึ้นอีก
โดน โดนแล้วรอดแล้วกูอ่ะ โดนดิ
ปลาอะไร
ช่อน สงสัยต้องต้องซ้ำเว้ย
อุ้ยเลยเลยเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
ไม่โดน ไม่โดน อ่ะ
เกล็ดกระจายเลยดู
<laughs>
แค่แรกไป
มันนั่นน่ะมันมันเขาเรียกอะไร
ดูก่อนมันเข้าจุดไหน
มันเข้าหัวแต่มันนิดเดียวเขาเขาเรียกอะไรซ้ำซ้ำซ้ำมันนะลูกดอกมันฝัง
สามสามสาม
ลูกดอกมันฝังพื้นเนี่ย
ถ้าดึงตึงก็ขาดอ่ะ
ใช่ดึงตึงขาด น้อยเดียว ฮะ
เฮ้ยพี่พี่ ปล่อยหย่อนไว้ก่อนยิ่งดีพี่ไอ้
เนี่ยปล่อยย่อนวะ
อุ้ยค่อยๆลอยเลยพี่
ไม่ลอย ไวดิ
เย็นนะพี่ใจเย็นนะโอ้ยนิดเดียว
ติดนิดเดียว
เฮ้ยผมซ้ำเองผมซ้ำไม่ตำนาน
ติดน้อยเดียว มันไวอ่ะ
ผุดขึ้นเลยอะพี่
โห
อุ้ยจะหลุดแล้ว อ๋อทะลุล่างพี่
จะรู้ร่างอ่ะ
เฮ้ยอย่าเสี่ยงเถอะ
เออ
เขาห่างวะ
โดน
เข้ากระดูก
เข้ากระดูกพี่ลองดึงดิลูกดอกพี่มาปะ เออมา อ่าดึงขึ้นมาเลย
เอาเลยพี่
เอาเดี๋ยวดึงขึ้นมาเลย
มาใส่ก่อน เอาละจุนนะเองไม่ฆ่าเราวะ
เรียบร้อย
มาเลยเรื่องมาเลย
เรียบร้อย
มันอยู่ใต้น้ำเหรอ
เออ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ ผ่านแล้วครับรอดตายแล้วครับ <laughs> แข่งกันครับรอดตายแล้วครับมาหนึ่งครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เฮ้ยปลาห่างเขียวเลยพี่
หางเขียวเลยฮะ เดี๋ยวน้องจับโชว์ดิครับถ่ายคลิปอยู่ครับ ใช้พอได้ไหมครับยิงหัวแตกเลยครับ ครับ โอ้โห พอได้ครับไซส์สวยอยู่เหมือนกันครับโอเคครับ ไปครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ นี่มากับอาจารย์เกมนะครับนี่ อาจารย์จุนนะครับนี่ ไปครับเดี๋ยวเจอกันครับลุยต่อ นกขวางแมงเราไม่หยุดเลยนะเนี่ยนะ
ลองแกล้งเปิดโทรศัพท์เสียงนกกวัก เสียงต่อนกกวักร้องลั่น
อือหือมาแล้วนะ
สมอง
ตามกอเงี้ยหน้ามีไปช่อนนะ
มันน่ามีคลองมันรกแล้ว มันไม่คนมันไม่น่าเข้ากันเยอะ
ไม่ค่อยมี ก่อนนะ ก่อนหน้านี้ปลานิลเยอะมากเลยนะ แบบเต็มไปหมดเลย โดนงู
ดูโง่กัน
หนึ่ง สอง สาม วายไม่มีใครโดนไอ้จุดไอ้จุดโดนแต่หลุดหลุดจุดโดน
ว้า
อะไรจุดโดนหลุดเปล่า จุดโดนเปล่า
ไม่โดน
โดนไอ้หลุดไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลุดไอ้
พี่ไอ้โอ้โหโก้โก้เฮ้ยโก้
ยิงโดนแล้วนะครับ
โดนหอย
โดนหอยดูหอยเลยครับดูหอย
หอยเป็นๆนะเนี่ย
โอ้โหยิงยิงเข้าเข้าเข้าตรงไหนครับ
เข้าข้างไง
เข้าแคมเลยโอ้โหดูครับสุดยอด
จริงของจริง
ไปกินหอยต้องกินไงครับกินไงครับ
อื
เออ
ม
โอเคครับเดี๋ยวลุยต่อครับ
ไม่จะแงะออกไงเนี่ยหอย
เฮ้ย
หนึ่ง
เอาเลยเล็งให้ดีเลยแล้วก็ยิงเลยเต็มที่ อ่ามันโดนแล้ว
หายแล้ว
มันโดนแล้วเอาดิ
มันยิงดิยิงดิโดนแล้วนะ
เอาดิ ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
หาไม่โดน
อ้า ใครโดนวะ เองก็ไม่โดน
โดนป่ะถ้าถ้ามันโดนละมึงเรียบร้อยเลย โดนป่ะโดนเรียบร้อยเรียบร้อยมันโดน
เจี๊ยบ อ่ะดึงมาดึงดึงก่อนดึงก่อนมัน
ดื้อ โอ้ยเดี๋ยวดิหมุนมาดิหมุนมาดิ
โดนครับโดน เฮ้ยอะไรเฮ้ยโดนปลาโดนปลา
เอ้ย
เฮ้ยโดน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 
เรียบ เรียบร้อย
เฮ้ยหลุดไม่นับแล้วเว้ย
เรียบร้อยพี่เกม
เกมดึงสายเข้ามาดิ
พี่เกมอนาถแล้ว เรียบร้อยพี่เกมกู
โหอยู่ดีไม่ว่าดีเฮ้ยสองหนึ่งได้เปล่าพี่ชินปืน
<laughs>
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนัดแรกเลย
ได้สองหนึ่งได้เปล่า
เรียบร้อยเรียบร้อย
แข่งอีกทีหนึ่งเต้งชนะยิงโดนอีกทีหนึ่งก็โอเค
อ่าได้มามาเลย
ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
อ่าอีกทีก็ได้
มาอีกทีอีกที ผมไม่ชินปืนเว้ย
อ่าอีกที
ไกลไป
เดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อย อ่าอ่า
เอาเลยพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่า
ผมปัดหมวกก่อนเพิ่งจัดทรงอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม อุ้ยมันโดนอีกแล้ว ว้าย
เรียบร้อยไปซื้อไปซื้อเลยพี่ชาย
เรียบร้อ ย จบ จบเลยโหแล้ว โอ้โห
วันนี้ฟอร์มเสียจัด
วันนี้ทำไมฟอร์มตกวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
ใช้ปืนสูตรยิงยังยังเฉียด
ย
มันมาอันนี้อีกนะเมื่อกี้
เล็งตรงตัวเลยนะเนี่ย
เรียบร้อยเลย
เฮ้ยอยากกินอะขวดสักสามสิบนะ
แหม
คนคนละสิบกระบาทพอแล้วสามสิบเลย อะไรวะ
อุ้ยพี่ไอ้ตรงที่พี่บอกปะเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่แล้วดูฝั่งดิเออใช่ใช่โดนตรงด้วย
ฟอร์มตกจัด
ไอ้แม่นเว้ย โยนมาใหม่ดิ
พี่ไอ้เทสดิพี่
โยนมาใหม่ดิ พี่ลอง test ด้วย ใกล้ๆพี่ไม่ค่อยชอบยิงด้วยเลย
นี่ของจริง
ชอบยิงแบบไกลๆ โอ้โหพี่เกมกูนี้
ฟอร์มตกจัด
เสียเลย
อย่าไกลมากนะ
ไอ้มันใกล้ไป
เดี๋ยวสายก็ไม่ถึง
เฮ้อ เอาดิอยากลองเอาดิ
ตะเกียแต่ที่รู้ผมขาดร้อยนะสองสองเลยนะ
อยากลองก็เอา อ่ะให้ยิงกันก่อนเลย ให้ยิงก่อนเลย ไหนๆพี่เกมก็โดนแล้วให้ยิงก่อนเลยไปลองฝีมือไปก่อนกลับบ้าน ไม่โดน
เอ้า ผมว่าพี่เกมไกลกับผมเชื่อป่ะเอ้า
พี่เกมยกเผื่อ
อุ้ยใกล้เคียงกับผมย้าย เอ้ย
โอ้ย เฮีย
<laughs> ครั้งสุดท้ายก่อนจากลาโอ้ยไปก่อนใครเลยดูเขาดิ
ชนะได้ไงวะ
<laughs>
เฟี้ยนเลยอ่ะ
เออ
อุ้ยอย่างนี้ผมว่ายิงปลาช่อนในตามคลองน้ำแห้งว่าแจ๋ววะพี่
เออ
สายอะไรนะที่เกมเอาไปให้พวกพี่ใช้อะอะไรนะ
ฮะ
สายอะไรนะ
ใส่อะไรวะ
สาย เอ พี อ่ะที่ที่มันดีอ่ะ
อ๋อสายไอ้นี่กำมา
นาจุดหนึ่งใช้สายตัวนั้นก็ได้ใช้สายเล็กอ่ะ
เนี่ยผมใช้ของพี่ไออยู่
เฮ้ยติดอะไรวะ อะไร
เนี่ยพวกเองยังไม่ยังไม่ขึ้นปืนเลยพี่เอกขึ้นแล้ว
ท่านป๋าก็โดนนะพี่
<laughs> จุ๊ก
แต่นี่มันลอยน้ำมันต้องใต้ใต้น้ำหน่อย
ร้อนร้อน
ผมยังไม่ทันร้อยมานี่แล้ว
เองไม่ทันร้อยใครม้วนไม่ถึงข้างบนเลย
<laughs> ตัวจับรอบของดีจริงๆอย่างนี้มีตังค์ต้องจัดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวที่ดูดิ ยิงสองทีอ่ะพี่ใส่ได้ เองทีเดียวพี่ใส่ได้สองทีอ่ะ
โอ้งี้ปลาน็อกแหลมเลยดิพี่
ใช่
ตอนที่พี่ไปยิงไอ้ลังสิตพี่ได้ใช้ตัวจับลอกยังพี่
ไม่
ยังไม่ใช้อ่ะพี่
ใช่ ลองอีกทีดิ
จน ข้าก็เสร็จแล้วอ่ะ เสร็จก่อนเองนะ
เอาดินู่นอ่ะ
โอ้โหสายไม่ถึง
โว้ยพี่
โอ้โหเลย
เลยไปไกล โอ้โหซัฟเฟอร์ถึงหมัดหน้า
ตะเกอร์หมันหน้าผมหมันไส้อะเซ่
We going on vacation. Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. I don't know. I try to let you and I want it more, more, more. We going on vacation. Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. I don't know. I try to let you and I want it more, more, more. We going on vacation. Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. I want more, more, more. We going on vacation. Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. And I want more, more, more. We going
If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home, when I'm home. I was just so far from here, focused on my own way, well, never looking back to those who lived in fear. There was nothing I could do, there is nothing you said that could make me realize how much lucky I was. Just out of reach of the fire, was not aware of the nightmare. But when I stopped to see those eyes begging for help, begging for hope, just need to open my eyes now to try to change them to sunshine.